นี่ทุกคนวันนี้วิวจะพาทุกคนมาเตรียมตัวเข้าคอร์สเป็นเจ้าสาวแบบไทยที่บุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วิวจาก Channel Point of View ค่ะ วันนี้วิวพาทุกคนนะคะ เดินทางมาถึงชุมชนหนองตะไก้จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อมาเข้าคอร์สนะคะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอย่างไทยค่ะ บอกเลยว่างานนี้จัดหนักนะคะ อย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลย ถ้าพร้อมจะไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปเที่ยวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะวิวต้องขอโทษทุกคนก่อนที่ clickbait ค่ะวิวไม่ได้กำลังจะแต่งงานนะคะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีกิจกรรมนึงค่ะที่สาวๆชาวไทยจะต้องเตรียมตัวนะคะก่อนที่จะเป็นเจ้าสาวได้ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมกันตั้งแต่เด็กเลยนะถึงวิวเนี่ยจะไม่ทันแล้วแต่ว่าก็ไม่เสียหลายไงไหนๆก็ไหนๆมาลองดีกว่าค่ะนั่นก็คือการทอผ้านั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆระดับที่ถ้าสาวคนไหนทอไม่เป็นนะมีสิทธิ์ขึ้นคานขายไม่ออกเลยค่ะไหนๆเกิดมาเป็นคนไทยแล้วเนี่ยวิวก็เลยขอลองไปทอผ้ากับมือตัวเองดูสักทีค่ะว่าเอ๊ะการทอผ้าเนี่ยมันทำยังไงกันแน่นะเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดเลยแล้วกันค่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมาถึงขั้นตอนแรกของการทอผ้าไหมแล้วค่ะ นี่นะคะพอเราเก็บใบหม่อนได้เยอะๆอย่างนี้เราก็จะเอาไปเลี้ยงหนอนไหมกันค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ผลิตไหมให้เราเอาไปทอผ้าไหมนะคะเดี๋ยวหนอนไหมหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันค่ะไป
ไหมเนี่ยนะคะคือผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งค่ะที่เราเลี้ยงขึ้นมาเพื่อให้ผลิตเส้นใยไหมขึ้นมานะคะซึ่งแน่นอนว่าวงจรชีวิตของไหมเนี่ยก็เหมือนกับวงจรชีวิตของผีเสื้อนั่นแหละค่ะก็คือเริ่มจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันนะคะวางไข่ออกมาเป็นหนอนค่ะจากนั้นหนอนก็จะค่อยๆเติบโตจนเป็นดักแด้นะคะจากนั้นดักแด้ก็จะเจาะตัวเองออกมากลายเป็นผีเสื้ออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งมนุษย์เราเนี่ยก็เข้ามาใช้ประโยชน์จากวงจรชีวิตของผีเสื้อชนิดนี้ตรงการสร้างดักแด้ของมันเนี่ยแหละค่ะบอกเลยว่าใช้กันมาหลายพันปีแล้วนะคะ
สำหรับใครก็ตามนะคะที่กลัวหนอนกรุณาใจเย็นๆกับฉากต่อไปนี้นะคะเพราะว่าคนพูดอยู่ก็กลัวเหมือนกันค่ะนี่คือขั้นตอนถัดไปของการทอผ้าไหมนะคะก็คือการเลี้ยงไหมนั่นเองโดยที่เราจะได้นำใบหม่อนที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะเอามาเลี้ยงกับไหมค่ะซึ่งไหมก็คือหนอนนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเราก็วางใบหม่อนลงไปนะคะ เขาก็จะกินสำหรับใครที่เคยดูคลิป Korean Englishman นะคะหนอนหนึ่งตัววิวกรี๊ดขนาดนั้นนะคะซึ่งอันนี้เป็นท่าเลี้ยงที่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือต้องวางลงไปอย่างนี้เลยไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะนี่นะคะการวางนะคะเราก็ต้องวางให้ทั่วถึงนะคะเพื่อให้เขากินให้เสมอกันนะคะ
หลายคนอาจจะยังสงสัยค่ะว่าการทอผ้าเนี่ยสำคัญยังไงถึงขนาดที่ สาวๆทุกคนจะต้องทอให้ได้ ถึงจะมีสิทธิ์ออกเรือนนะคะ บอกเลยว่าสำคัญค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสิ่งของต่างๆในบ้านเรือนเนี่ยไม่มีขายนะคะ ดังนั้นต้องทำขึ้นมาใช้เองค่ะ คนสมัยก่อนก็เลยมีการแบ่งหน้าที่กันนะคะ แบบที่พูดกันติดปากว่าผู้หญิงทอผ้าผู้ชายตีเหล็กนั่นเองค่ะ คือผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่ทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ต้องผลิตผ้าขึ้นมาใช้ในครัวเรือนค่ะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4ใช่ไหม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ใช้ในครัวเรือน ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยเราก็ใช้ผ้าทำนั่นทำนี่กันนับไม่ถ้วนค่ะ ดังนั้นนี่แหละสาเหตุที่สาวๆของทุกบ้านควรจะทอผ้าเป็นนะคะ เพราะสมัยก่อนผ้าไม่มีขาย ทอไม่ได้จะเอาอะไรไปใช้ถูกไหม
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่หนอนเมื่อกี้มันโตเนี่ยมันก็จะสร้างดักแด้ของมันขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นไหมนี่แหละ ซึ่งข้างในเนี่ยก็คือยังมีหนอนที่ยังไม่ตายอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าตายปุ๊บก็คือใช้ไม่ได้เลยนะ ทีเนี้ยพอเราได้อันนี้ขึ้นมาเราก็จะเอาไปต้มนะคะ เพื่อสาวมาเป็นเส้นไหมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกัน
อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือเวลาที่หนอนตัวหนึ่งเนี่ยมันสร้างดักแด้ขึ้นมา มันคือการพ่นเอาเส้นใยมาพันๆๆๆรอบตัวถูกต้องไหมคะ โดยเส้นใยเนี่ยจะต้องมีการผสมสารเคมีเหมือนเป็นกาวค่ะ ทำให้เส้นใยเหล่านี้อยู่ตัวด้วยกันนะคะ ทีเนี้ยเส้นใยของไหมเนี่ยมันมีความพิเศษคือมันมีความเหนียวนุ่มละมุนค่ะ คนก็เลยเอามาใช้งานนะคะ โดยการเอาดักแด้ของหนอนไหมเนี่ยมาต้มค่ะ เพื่อละลายกาวเนี่ยนะคะออกมาค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆสาวเอาเส้นใยนะคะมาใช้งานค่ะ ซึ่งดักแด้นี้นะคะจะต้องเป็นดักแด้ที่ยังมีหนอนไหมเป็นๆอยู่ด้านในค่ะ คือถ้าเจาะออกมาเป็นตัวผีเสื้อแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเส้นไหมจะขาดค่ะ หลังจากสาวรังไหมก้อนๆออกมาก็จะได้เป็นเส้นไหมยาวๆสีเหลืองๆทองๆแบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ ส่วนตัวหนอนไหมที่ต้มสุกแล้วนี่ใครชอบนะคะ ก็สามารถกินได้ค่ะ ได้ข่าวว่าราคาสูงพอสมควรเลย ส่วนวิวนี่เคยกินไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ไปออกกับ Korean Englishman ครั้งเดียวพอค่ะ ขอบายนะคะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็สาวไหมออกมาได้ทั้งหมด 2 ขยุมลักษณะน้ำว่าอะไรวะช่างมันนะคะ เอาเป็นว่าเราสาวมันออกมาได้ 2 ขยุมนี้แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปฟอกก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอามาใช้งานนะ โดยวิธีก็คือนี่เลยค่ะ ต้มไว้ด้านหลังอย่างนี้นะ
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ไหมของเราเนี่ยยังล้างกาวออกไม่หมดนะคะ แถมสีก็ยังไม่ขาวด้วย ดังนั้นขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการฟอกขาวเส้นไหมค่ะ โดยใช้ด่างฟอกขาวนะคะ ละลายลงในหม้อค่ะ แล้วก็นำเอาเส้นไหมที่เราสาวมาได้เนี่ยนะ ลงไปต้มค่ะ โดยการยกขึ้นยกลงให้ชุ่มสารฟอกไปจนทั่วนะคะ จากนั้นบางที่นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาจะทอผ้าเป็นสีๆเนี่ย เขาก็จะเอาเส้นไหมเนี่ยไปจุ่มๆๆในสีทอผ้านะคะ วิธีคล้ายๆกับการฟอกขาวที่วิวทำให้ทุกคนดูอยู่นี่แหละค่ะ
โอ้ยฟันเข้าหน้าน้ำตาไหลเรียนปรุงยาไม่ได้เลยเนี่ยบอกเลยฉันจะรอดไหมเนี่ยคอร์สเนี้ยวันเนี้ยแต่ละอย่างเราต้องเสียน้ำตาเพื่อความรักนี่นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าการเล่นเวทอยู่กรุงเทพมัน basic ไปนะคะ ขอแนะนำการฟอกไหมค่ะ อันนี้สักประมาณเปียกน้ำแล้วน่าจะมี 10 โลได้สองข้างเนี่ย เล่นเวทชัดๆเลย โอ้ my god เข้าใจแล้วทำไมผ้าไหมมันแพงนี่ยังไม่ได้สีเลยนะนี่แค่ฟอกปวดหลังแล้วอะ
ถึงผ้าแบบที่วิวทอให้ทุกคนดูเนี่ยจะไม่มีลวดลายอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้แอบพาทุกคนไปลองดูผ้าแบบที่ advance กว่านี้นิดนึงค่ะ นั่นก็คือผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้ มาดูดีกว่าว่ามัดหมี่คืออะไรพิเศษกว่าผ้าทั่วไปยังไง มีขั้นตอนทำยังไงค่ะ
อันนี้นะคะก็คือฐานที่เขาเรียกว่าฐานค้นหมี่ค่ะค้นหมี่คืออะไรหลายคนอาจจะงงคือผ้าไหมของที่เนี่ยคือผ้าที่เขาเรียกว่ามัดหมี่ค่ะผ้ามัดหมี่เนี่ยคือผ้าที่แบบเขาไม่ได้มาแล้วมาทอสานกันเป็นลายแต่ว่าจริงๆคือเขาย้อมไว้ก่อนล่วงหน้าเหมือนแบบมัดย้อมอะมัดเป็นป้อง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 ไว้แล้วว่าเอาลายตรงนี้ตรงนี้ไม่มีสีตรงนี้มีสีใช่ไหมทีเนี้ยการจะย้อมแบบนั้นได้ก็แปลว่าเขาต้องเอาไหมเนี่ยมาแผ่ก่อนนะคะแล้วก็เลือกว่าจะทำลายอะไรยังไงซึ่งไอ้ค้นหมี่อันนี้แหละนี่ก็คือที่เขาจะมาวัดกันว่าโอเคลายของเราวันนี้จะต้องจับเป็นกี่กลุ่มกี่ก้อนนะคะซึ่งก็วิธีทำก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าวิวก็จะเสียวกลัวทำของเขาพังเหมือนกันนะก็มาหมุนๆอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ให้มันเป็นลายก็คือจับเป็นกลุ่มจับเป็นก้อนนี่แหละแต่อันนี้นะคะก็คืออันที่วิวบอกเมื่อกี้เลยก็คือการมัดหมี่ค่ะหลายคนเคยได้ยินชื่อผ้าไหมมัดหมี่แต่ว่าไม่เข้าใจว่ามัดหมี่คืออะไรก็คือนี่แหละค่ะเส้นขาวๆคือเส้นไหมของเราเนี่ยคือเส้นหมี่นะคะส่วนการมัดก็คือการมัดเลยถามว่ามัดเพื่ออะไรก็เวลาที่เราเอาทั้งหมดเนี่ยไปย้อมสีหรือไปทำอะไรเนี่ยตรงที่มัดไว้นะคะมันก็จะไม่ติดสีค่ะมันก็เลยจะเป็นสีขาวในขณะที่ตรงที่เราไม่ได้มัดเนี่ยมันก็จะเป็นสีเต็มไปหมดเลยนะคะคล้ายๆกับเวลาเราทำเสื้อมัดย้อมประมาณนั้นแหละแต่ว่าเนี่ยเขาผสมกันระหว่าง2อย่างค่ะอย่างแรกคือการมัดเพื่อให้สีไม่ติดกับการเอาไปทอด้วยเพื่อให้เกิดลวดลายขึ้นนะคะก็เลยกลายมาเป็นผ้าไหมมัดหมี่นี่แหละค่ะ
เอาล่ะ หลังจากค้นหมี่มัดหมี่มาเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะทอผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยเขาก็จะเอาหมี่ที่มัดเป็นพวงๆไปย้อมสีนะคะ จากนั้นก็เตรียมนำมาทอนี่แหละค่ะ แต่เนื่องจากมัน advance ไปหน่อยดังนั้น อาจจะต้องใช้เวลาเรียนหลายปีนะคะ วันนี้วิวขอแบบง่ายๆ เอาแบบผ้าไหมสีพื้นทอลายขัดไปก่อนนะคะ ไปที่ขั้นตอนสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงฐานสำคัญแล้วค่ะก็คือฐานทอผ้าไหมนั่นเองซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นเนี่ยเขาเหยียบเหยียบแล้วก็ดึงกันนะคะไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรวิวเพิ่งเข้าใจตอนได้มาลองทำเองเนี่ยแหละค่ะคืออย่างนี้มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆวิธีการทอผ้าไหมนะคะง่ายๆเลยถ้าเรามาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นลายการขัดกันไปขัดกันมานะคะโดยวิธีการขัดกันไปขัดกันมาของเขาเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์การช่วยก็คือกี่ทอผ้าไหมนี่แหละโดยมันจะมีเส้นยืนใช่ไหมคะเส้นยืนก็คือเส้นที่ตั้งตั้งตั้งหน้าที่ของเราก็คือใช้กระสวยอันเนี้ยพุ่งไปพุ่งมาเพื่อใส่เส้นนอนค่ะทีเนี้ยการจะใส่เส้นนอนสมมติเราจะมานั่งแบบยุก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 เนี่ยมันช้าค่ะเขาก็เลยมีอุปกรณ์กี่ทอผ้าไหมเนี่ยขึ้นมาช่วยนะคะโดยที่มันจะมีขาเหยียบข้างล่างเนี่ยอยู่2ขาด้วยกันขาหนึ่งเหยียบปุ๊บเส้นยืนครึ่งนึงเนี่ยมันก็จะปุ๊บขึ้นมาข้างบนส่วนอีกขาหนึ่งเหยียบเนี่ยมันก็จะสลับกันให้อีกเส้นยืนอีกครึ่งนึงเนี่ยขึ้นมาข้างบนค่ะมันก็จะเป็นวิธีแบบว่าเราแยกออกจากกันไงว่าเส้นไหนจะพุ่งผ่านเส้นไหนจะลงไปข้างล่างนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างตัวเนี้ยวิวอย่างนี้แล้วใช่ปะวิวก็เปลี่ยนขานะคะพอเปลี่ยนขาเสร็จ เส้นนี้ขึ้นมาละวิวก็เอากระสวยผ่าน ชึบพอกระสวยผ่านปุ๊บดึงอันนี้เข้ามาปุ๊บสวยงามเสร็จปุ๊บก็ได้เวลาจะเอาเส้นข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมก็เหยียบอีกอันนึงค่ะฟึบนี่มันก็จะสลับกันสวยงามแล้วเราก็พุ่งกระสวยกลับเข้ามาเราก็จะได้ลายที่สวยงามแบบที่เราอยากได้นั่นเองนะคะเอาล่ะทุกคนระหว่างที่เรารอเวลานะคะเพราะว่าผ้าผืนที่วิวทอเมื่อกี้กำลังจะเสร็จแล้วแต่ว่าวิวน่าจะมีความสามารถไม่พอในการจบมันเองนะคะให้พี่ๆป้าๆเขาช่วยกันดีกว่าเนาะเราก็มีความรู้เล็กๆเกี่ยวกับผ้าไหมมาอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะก็คือหลายคนเข้าใจว่าผ้าไหมเนี่ยมันจะต้องเป็นผ้าที่แข็งๆแบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะผ้าไหมอะด้วยตัวของมันเองเป็นผ้าที่อ่อนนุ่มค่ะก็ไม่แข็งเลยนะแต่ว่ามันจะมีผ้าไหม2แบบที่เราเห็นกันอย่างเช่นผืนนี้ เนี่ยก็จะเป็นผ้าไหมที่อ่อนนุ่มนะคะต่างยังไงกับผืนนี้ที่มันดูแข็งๆสิ่งที่ต่างกันก็คืออันนี้ลายมันใหญ่ค่ะแต่ว่าอันนี้ลายมันละเอียดนะคะพอลายมันละเอียดเนี่ยนะคะเขาก็ไม่สามารถทอได้ค่ะเพราะว่าโอ๊ยเดี๋ยวไหมมันจะดิ้นนู่นดิ้นนี่มันนิ่มไงดังนั้นเขาก็เลยจะต้องเอาน้ำข้าวเนี่ยนะคะมาหวีหวีหวีเพื่อให้มันแข็งขึ้นค่ะแล้วก็สามารถทอมาเป็นลวดลายละเอียดยิบเป็นผืนได้แบบนี้นี่แหละซึ่งพอหลังจากที่เราซื้อกลับไปแล้วเราเอาไปซักเนี่ยนะคะผ้าไหมก็จะอ่อนนุ่มขึ้นนั่นแหละค่ะดังนั้นถ้าใครเห็นผ้าไหมแข็งๆแบบอุ๊ยผ้าไหมแข็งไม่อยากนุ่งเลยนั่นคือคุณไม่ได้ซักนะคะและที่สำคัญจะบอกว่าผ้าไหมที่วิวถืออยู่ในมือตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเอกลักษณ์ของบ้านหนองตาไก้ที่วิวอยู่ตอนนี้นี่แหละนี่นะคะสังเกตได้จากตรงนี้ ถ้าเรายกขึ้นมาก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะคะมันเป็นสีแดงเขาเรียกว่าซิ่นตีนแดงนะคะก็คือตีนของซิ่นเนี่ยก็คือตรงส่วนปลายของซิ่นที่อยู่ใกล้ๆกับเท้าเรานี่แหละค่ะโดยปกติเนี่ย body ของตัวซิ่นก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือมีทั้งตัวมาใช่ไหมแล้วก็เป็นด้านล่างเป็นตีนส่วนตรงตัวเนี่ยก็จะเป็นตรงที่เขาโชว์ลวดลายอะไรต่างๆให้เห็นว่าแบบแต่ละบ้านแต่ละที่เนี่ยเขามีลวดลายอะไรสวยแค่ไหนยังไงนะคะก็คล้ายๆกับที่วิวเคยอธิบายไปในเรื่องผ้าลายอย่างนี่แหละค่ะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ
จริงๆ แล้วเรื่องราวของการทอผ้าไหมเนี่ยยังมีขั้นตอนวิธีการอะไรอีกเพียบเลยนะคะ แต่วันนี้เอาแบบเบสิกไปก่อนให้ทุกคนได้รู้ว่าจากหนอนตัวๆเนี่ยกลายมาเป็นผืนผ้าได้ยังไงค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคราวหน้าวิวพาไปเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะว่าผ้าไหมแต่ละแบบแต่ละชนิดแต่ละลายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ บอกเลยว่างานละเอียดงานประณีตงานถึกงานทนจริงๆ พอมาทำเองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่แปลกใจเลยนะคะที่ผ้าไหมเป็นผ้าที่มีราคาค่ะ เพราะต้องบอกว่าสมราคาจริงๆ ตรงนี้แอบกระซิบเพิ่มนิดเดียวนะ เดี๋ยวหลุดธีมเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของเรา เนื่องจากการทอผ้าเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถึกอึดทนใช้ฝีมือ ใช้ความละเอียดละเมียดละไมความใจเย็นนะคะ ดังนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยนอกจากเขาจะเลือกสาวๆที่ทอผ้าเป็นแล้วเนี่ยเขายังดูสาวๆจากฝีมือการทอผ้าด้วยค่ะว่าเอ๊ะสาวคนนี้นิสัยใจคอเป็นยังไงนะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเปล่าไม่ใช่แบบทอทอโอ๊ยหงุดหงิดผ้าแหกกระจุยกระจายอย่างนี้ หรือทอไปครึ่งนึงครึ่งผืนก็แบบโอ๊ยเบื่อเลิกไปทอแล้ว เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆ คือต้องทอให้เป็นต้องทอให้สวย เวลาลูกสาวบ้านไหนทอผ้าแบบลายวิจิตรอลังการเนี่ยนะ แปลว่าโอ้โหแม่คุณแม่สอนมาดีมากๆเลยจ้า นอกจากนี้นะการทอผ้าวิจิตรเนี่ยยังเอาไว้อวดร่ำอวดรวยอวดความเป็นผู้ดีกันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าผ้าฝีมือลูกสาวบ้านไหนแบบสวยงามวิจิตรอลังการ ทั้งทอทั้งปักจับลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยแปลว่าคุณเธอมีเวลาว่างมากค่ะ แบบไม่ต้องไปทำไร่ไถนาทำงานใช้แรงงานนะคะ งานถึกก็ให้ข้าทาสบริวารทำส่วนตัวเองเนี่ยนั่งสวยๆทำงานฝีมือก็พอค่ะ บอกเลยว่าเรื่องผ้าเนี่ยมีอะไรให้คุยกันอีกยาวค่ะ
หลังจากที่วิวไปอู้อธิบายนั่นอธิบายนี่มานะคะ คุณพี่เขาก็สามารถทอผ้าไหมผืนนี้เสร็จเป็นผืนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตัดชายกันนะคะว่าอ้าวแล้วมันเป็นผ้าแบบนี้มาแล้วมันจะออกมายังไงค่ะ ซึ่งวิธีก็ง่ายๆเลยก็คือ เราจะจับเป็นปมๆอย่างนี้นะแล้วก็ตัดแล้วก็มัดมัดมัดมันก็จะได้เป็นชายผ้าไหมแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บเป็นเส้นๆแบบที่หลายคนน่าจะคุ้นกันดีค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีมือคนอื่นเข้ามาช่วยนิดนึงเพราะว่าอันนี้พลาดแล้วพลาดเลยลือไม่ได้นะคะวิวก็เกรงใจพี่ๆเขานิดนึงค่ะ และนี่นะคะก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราตัดออกมาตอนนี้มันก็เป็นแพรแบบนี้ใช่ไหมทำยังไงมันถึงจะกลายเป็นชายสวยงามแบบนี้นะคะ ก็คือเราต้องเอามันมาจัดกลุ่มค่ะจัดกลุ่มจัดกลุ่มให้มันเท่ากัน แล้วก็ออกมา2ปอยอย่างนี้ จริงๆขั้นตอนการทำมันจะเซ็กซี่มากเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องถกผ้าถุงขึ้นมา แล้วก็ใช้ขาของเราเนี่ยถูกับสิ่งนี้ให้มันเป็นเกลียวนะคะ แต่ว่าเนื่องจากช่องเราไม่ใช่ช่องเซ็กซี่จะขออนุญาตไม่ถกผ้าถุงโชว์นะคะ ขอใช้กับแขนแล้วกันนะคะ ก็เอาน้ำนะคะ จับอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็รูดมาเลยจ้า ซึ่งก็จะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าเขาควรจะใช้กับขา แต่เราก็ใช้กับแขน ก็ถามว่ามันได้ไหม สมมุติว่ามันได้นะคะ เราก็จะปั่นๆแบบนี้ ซึ่งวิธีง่ายกว่าก็คือเอากับขาเราเนี่ยเราบรึสนะคะ เขาบอกว่า wax work ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าขนหน้าแข้งจะหายหมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็จะอย่างนี้ เราก็ฟันมันขึ้นมาใช่ไหม พอมันได้ที่ พอเราถูได้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มัดตรงปลาย ซึ่งตอนนี้มันเละแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันเละไปกว่านี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญก็ทำดีกว่าค่ะ และแล้วนะคะในที่สุดหลังจากที่วิวอู้ไปพูดนั่นพูดนี่มาเราก็ได้ผ้าไหมของวิวผืนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครเนี่ยนะคะที่อยากมาทอผ้าไหมเหมือนวิวแบบนี้ อยากได้ทดลองทำด้วยตัวเอง อยากได้ความรู้เรื่องผ้าไหมนะคะ ก็อย่าลืมมาที่บ้านหนองตะไก้บุรีรัมย์นี่เลยค่ะ เขามีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปเหมือนที่วิวทำก็เข้าไปตามฐานต่างๆ แล้วก็มาทอเป็นผ้านะคะ ซึ่งถ้าอยากมานะคะ ก็ติดต่อมาล่วงหน้าได้เลยวิวลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ ที่สำคัญนะเขาแอบกระซิบมาว่าถ้าติดต่อมาล่วงหน้านะ สามารถ request ได้ด้วยว่าอยากทำสีนั้นสีนี้ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอเมื่อกี้ตอนเดินผ่านในหมู่บ้านนะคะ แอบเห็นว่ามีกิจกรรมอื่นอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์นะคะ ก็สามารถมานอนค้างที่นี่ได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่แบบเฮ้ยไม่เอาฉันไม่อยากลงมือทำฉันอยากได้ผ้าไหมกลับบ้านเลย ก็สามารถมาซื้อหาได้เช่นกันนะคะ เมื่อกี้พี่ๆเขาแอบกระซิบมาค่ะว่าผ้าไหมที่เนี่ยคุณภาพสูงมากนะเขามีการส่งออกไปต่างประเทศ ส่งไปญี่ปุ่น ส่งไปที่อเมริกาส่งไปหลายประเทศเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นก็มาลองหาซื้อกันได้นะคะ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวที่วิวจะพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ เรายังมีอีกหลายที่เลยนะที่เราจะไปเที่ยวให้ดูรู้ให้ลึกแล้วก็สนุกทั่วไทยกันค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บอกไว้ว่าจะมาทำอะไรนะเข้าคอร์สทอผ้าไหมเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเป็นไงล่ะฝีมือดูท่าแล้วแต่ละฐานไม่รอดนะคะ ฝึกไปอีกหลายปีทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายคราวหน้าจะไปเที่ยวไหนเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย